หนุ่มสุดฮอตของเราครับ คุณกลัฟ คณาวุฒิครับผม ขอเชิญพี่กลัฟบนเวทีเลยนะครับ และคนต่อมานะครับ ขอเสียงต้อนรับนะครับ คุณแป้งในรัตนไวยโกเศษหรือว่าแป้งซีบิงครับยูทูบเบอร์ชื่อดังของประเทศไทย เชิญเลยนะครับ สวัสดีครับคุณแป้งเชิญเลยนะครับ นี่เลยคุณแป้งนั่งนี้เลยนะครับ และท่านต่อมาครับ คุณจูนอิทธิพลมามีเกตครับ นักพากย์การ์ตูนขวัญใจมหาชนเจ้าของเสียงพากย์ลูฟี่ สวัสดีครับพี่ครับ เชิญเลยครับ เชิญพี่จูนเลยนะครับ และท่านสุดท้ายนะครับ คุณณัฐธัญนะครับ แสงชัยเจ้าของนามปากกาโจบองโก้ครับ ขอเสียงปรบมือครับ สวัสดีครับคุณโจ้ครับเชิญเลยครับผม นี่นะครับ ขออนุญาตนั่งนะครับ เดี๋ยวมันจะดูไม่เหมาะสมขอลงนิดนึงนะครับ โอเค ก็ต้อนรับทั้ง สี่ ท่านเลยนะครับ นี่ก็คือตัวจริงแน่นอนสำหรับเรื่อง One Piece นะครับ เอาก่อนอื่นเลย เอาเรื่องของความประทับใจดีกว่า เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าหลายคนที่ไม่เคยดูอาจจะงงว่าทำไม One Piece ถึงได้โด่งดังขนาดนี้นะครับ น้องแป้งเล่าให้ฟังหน่อยประทับใจอะไรกับ One Piece
ก็จริงๆเป็นการ์ตูนที่เราดูมาตั้งแต่เด็กๆอะนะคะเรารู้สึกว่าประทับใจเรื่องของมิตรภาพและการผจญภัย
อืม อันนี้เป็นเหมือนกัน
ใช
กลุ่มเพื่อนนะเนาะมิตรภาพมันสำคัญมาก
่ ถูกต้องค่ะแล้วก็พอเราดูเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆให้เรารู้สึกว่าประทับใจแล้วก็สนุกมากขึ้น
ครับ แล้ว character ดีทุกตัว
ถูก
เนอะตลกก็ตลกสุดๆไปเลยอ่ะนะครับผม อันนี้เป็นความรู้สึกของคุณแป้งนะ สาวๆอ่านก็สนุกในเรื่องนี้ แล้วพี่กราฟนะครับ เรื่องนี้มันประทับใจพิเศษในเรื่องอะไรบ้าง
ครับ ครับผมของผมก็จะคล้ายๆพี่แป้งครับผมก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยเรียนชายล้วนมาด้วย ผมเลยจะมีความแบบ
อ่าทีนี้อินเข้าไปใหญ่
จะมีความรักเพื่อนค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยพอได้เห็นมิตรภาพอะไรของระหว่างลูฟี่กับแก๊งเพื่อนเขาเนี่ยก็เลยรู้สึกประทับใจและรู้สึกอินไปกับเขาด้วยครับผม
ครับ ครับผมทุกคนรู้สึกเหมือนกันเนอะเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครในเรื่องนี้ มาที่พี่จูนบ้างดีกว่า พี่จูนครับ
ครับผม
ในฐานะที่เป็นนักพากย์เนี่ย แล้วได้ดูเรื่องนี้ผมว่า น่าจะครบทุกตอนนะก็ว่าได้อะพี่จูนประทับใจอะไรที่สุดสำหรับเรื่องนี้ครับ
ครับ คือต้องบอกเลยนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย
พี่จูนตอบเป็นเสียงลูฟี่ได้ไหมฮะ
นี่ไงนึกแล้วว่านึกว่าจะไม่โดนนะโดนอีกแล้วเนี่ย
<laughs> ผมไม่อยากฟังอ่ะพี่จูน
โอเคครับเดี๋ยวผมจัดการให้
เอาเอาสักท่อนหนึ่งขอสักท่อน
อ่ะ สิ่งแรกเลยคือมิตรภาพที่เราชอบที่สุด
เอาประมาณหนึ่งถ้าพี่จูนรู้สึกเหนื่อยพี่จูนกลับเป็นปกติได้เลยนะพี่จูน
อ่าครับผมคือต้องบอกเลยครับว่าการ์ตูนกลับเลยกลับเลยฮะนั้น
โอ้กลับมาเร็วเหลือเกินนะพี่จูนนะ โอเคโอเคโอเค
นั้นให้โอกาสแล้วกลับเลยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมีอะไรใหม่พี่จูนเล่าความประทับใจก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวตบท้ายให้อ่าคืออย่างนี้ครับคือการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างพี่ผูกพัน
ได้เลยครับ ครับ
เพราะว่าเราพากย์เขามายี่สิบกว่าปี
โห
ต่าง
เป็นการ์ตูนที่นานและตอนนี้ก็ยังเขียนไม่จบนะ
ใช่ครับ ยังไม่จบไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครจะจบก่อนใครนะ
ยังไม่จบด้วย <laughs> ขอให้เป็นการ์ตูนแล้วกันนะพี่จูนนะครับผม
ก็ต้องดูตรงนี้ ครับอ่าก็ หวังอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะครับก็
ครับ
ต้องบอกเลยฮะการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วจะจบอย่างไรจะเป็นยังไงความประทับใจจะมีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันยังต้องไปต่ออีกไกลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งประทับใจแค่นี้ครับความประทับใจในการ์ตูนเรื่องนี้พี่ขอท้าทายให้ทุกคนรับชมคนที่ไม่เคยรับชมรับชมซะ
จริง
นะฮะจะมีความประทับใจมากขึ้นและแปลกใหม่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
ครับ ทุกคนก็อาจจะมีความประทับใจในแง่มุมที่แตกต่างกันออกไป
ใช่ครับผมนะฮะ
แต่มันแบบมันมันผมว่าต้องอ่านเองอ่ะ
คือเราคาดเดาไม่ได้
ใช่อธิบายไปก็ไม่เข้าใจหรอกเนอะมันต้องมาลองอ่าน
นะฮะ แต่สิ่งที่เราจะรู้ก็คือว่า ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
อ่า ได้อย่างนี้ เนี่ย
นะฮะ
ไม่น่าเชื่อนะครับพวกกีกบนเวทีเนี่ยยิ้มกันหมดเลยพอดีเสียงนี้ทุกคน happy กันหมดเลยอ่ะมาที่คุณโจ้บ้างคุณโจ้
ครับผม
ครับผม
คุณโจ้นี่ก็เป็นตัวจริงเหมือนกันเรื่องวันพีซ
ครับผมก็เคยไปเคยไปแข่งเรื่องแฟนพันธุ์แท้วันพีซอะไรอย่างนี้มาครับผม
ขนาดนั้นเลยเหรอคุณโจ้
ครับผม
โอ้แล้วแล้วคือแสดงว่าเราได้อ่านอ่ะถ้าพูดถึงการที่เรารู้จักวันพีซเนี่ยคุณโจ้รู้จักมากี่ปีละ
รู้จักมาโอ้
เป็นสิบป่ะ
น่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ก็คือตั้งแต่เริ่มแรกๆเลยอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วความประทับใจที่สุดในเรื่องวันพีซที่คุณโจ้รู้สึกว่านี่แหละมันคือแก่นที่เราตามอ่านมาตลอดมันคืออะไรฮะ
เมื่อกี้จริงๆทุกคนตอบไปแล้วเรื่องมิตรภาพผมว่าก็เห็นด้วยเพราะรู้สึกว่ามันมีฉากเรียกน้ำตาเยอะมากแล้วเราเราก็รู้สึกว่าเราชอบที่อาจารย์โอดะเองก็สามารถที่จะวางเนื้อเรื่องแล้วก็
เนาะ ครับ
balance ระหว่างความซาบซึ้งแล้วก็เนื้อเรื่องความปริศนาต่างๆได้อย่างสนุกสนานครับ
ครับผมซึ่งเวลาตลกก็ตลกสุดๆเวลาเขามีมุกมีอะไรเนี่ยโหมันมันพิเศษมากๆเลยเนาะซึ่งงานวันนี้ครับอย่างที่พี่ก้อยได้บอกไปนะครับเราเนรมิตเนี่ยสามย่านมิตรทาวน์เป็นเกาะวาโนะคุนินี่แหละซึ่งต้องรบกวนคุณโจ้เล่าให้เราฟังหน่อยว่าความพิเศษของเกาะวาโนะคุนิเนี่ยเขามีอะไรบ้างมีความพิเศษยังไง
อ่า ผมว่าเกาะวาโนะเนี่ยถ้าใครตามวันพีซมาก็จะได้ยินชื่อมานานแล้วเพราะว่ามันเป็นเกาะที่ว่ากันว่าอยู่ท้ายๆของเรื่องแล้ว
ครับ ไม่มีการพูดถึงแต่ว่ามันไปไม่ถึงทันทีนะ
ใช่มันไปไม่ถึงสักทีว่าแบบไอ้วาโนะเนี่ยมันเป็นเกาะที่เป็นที่อยู่ของซามูไรนะ
ครับ
จนกระทั่งอ่ะในที่สุดเราก็มาถึงเกาะนี้จนได้แล้ว
เอาง่ายๆเกาะเกาะหนึ่งที่เขาเขียนเรื่องเนี่ยบางทีเราอ่านกันเป็นปีแล้วนะ
หลายสิบปีด้วยครับ
ใช่ใช่มันใช้เวลานานนะมันไม่ใช่ว่าเออแป๊บแป๊บสองเดือนสองเดือนแล้วหมดไปมันไม่ใช่นะ
จริงๆแล้ว ใช่อย่างวาโนะนี่จริงๆแล้วเราอยู่กับวาโนะมาประมาณสักสี่ห้าปีแล้วครับ
ถึงสี่ห้าปีแล้วเหรอ
ใช่ฮะเกาะเดียวเนี่ยนานมากๆนานมากๆเขาก็ดีเรียกว่า
แหมอาจารย์เขาก็ฉลาดทำนะ แต่ว่าสนุกสนุกทุกเล่ม
ใช่ครับ
ความพิเศษมันเป็นยังไงครับพี่โจ
ผมว่ามันมีการปูเนื้อเรื่องมาเยอะอย่างที่บอกเราได้ยินชื่อมานานเราได้ยินความพิเศษของมันมานานว่ามันจะเป็นเกาะที่เป็นความญี่ปุ่นที่อยู่ในวันพีซ
อ่า สไตล์ซามูไรนิดนึงอย่างที่พี่ก้อยบอก
สไตล์ซามูไรใช่ฮะแล้วเราก็ได้เห็นภาพมันแล้วว่าเป็นยังไงแล้วทุกอย่างมันเรียกว่าปูเนื้อเรื่องมานานมากๆครับตั้งแต่ลูฟี่ไปเจอกับซามูไร แล้วก็กว่าจะเดินทางผ่านหลายๆเกาะจนมาถึงวาโนะแล้วก็ได้เห็นว่าวาโนะมันมีเนื้อเรื่องเป็นยังไง
ครับ อืม
มันมีอุปสรรคเป็นยังไงมีตัวร้ายเป็นยังไงซึ่งตัวร้ายก็เรียกว่าเป็นตัวเบ้งมากๆก็คือสี่จักรพรรดิไคโด
ครับ ใช่ ครับ
เป็นต้นครับผมว่าสิ่งเหล่านี้มันทำความพิเศษให้กับวาโนะมากๆเลย
มันจะไม่พิเศษได้ยังไงก่อนเข้าวาโนะเนี่ยลูกผมยังไม่มาตอนนี้สู้จนถึงปัจจุบันเนี่ยลูกผมสี่ขวบยังไม่ออกจากเกาะวาโนะเลยอ่ะคิดดู
ลูกอายุเท่ากันเลยครับ
อ่ะถ้าผมชอบใช่ไหมเนี่ยมันไปด้วยกันจนมีลูกผมก็ยังตามชีวิตในเรื่องราวของวันพีซกันอยู่
ครับผม
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันใครที่มีโอกาสนะผมว่าลองอ่านดูไล่ตั้งแต่เล่มแรกๆผมว่าคุณจะรักการ์ตูนเรื่องนี้แน่นอนนะครับผมทีนี้ขออนุญาตกลับมาที่พี่จูนนะครับ
แน่นอน
ครับผม
ในฐานะที่มีโอกาสพากย์ตัวลูฟี่
ครับ
ถึง ยี่สิบ ปีมาแล้ว
ครับ
และครั้งนี้พี่พี่จูนได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางโออิชิด้วยพากย์ตัวโฆษณาตัวใหม่ล่าสุดไป
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่จูน
คือก่อนอื่นต้องขอบคุณทางโออิชิที่ให้โอกาสพี่นะครับมีส่วนร่วมกับเครื่องดื่มโออิชิซึ่งเอาพูดง่ายๆไม่ได้เชียร์กันเอง
ครับ
เครื่องดื่มชื่อดังที่สุดแบรนด์หนึ่งในประเทศไทย
อาพูดดีๆครับเอาตบมือสิครับพี่จูนก็ไม่ได้อะไรก็พูดเฉยๆตามความเป็นจริงใช่
นะครับผม พูดเฉยๆครับผมพูดเฉยๆตามความรู้สึกของผม
ครับผม
นะฮะ
<laughs> สุดยอดจริง
แล้วโออิชินี่เป็นแบรนด์ค่อนข้างใหญ่
ครับ
มันก็เลยทำให้พี่รู้สึกมีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มารับใช้พี่น้องประชาชนอ้าวเลือกผมนะฮะ
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่
ไม่เอาไม่เอาช่วงนี้อย่าเล่นแบบนี้นะใกล้เวลาแล้วด้วย
อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
ครับผมครับผม
ขำๆไปแต่ว่าคือยินดีมากๆครับที่ได้มาร่วมงานกับโออิชิในครั้งนี้นะครับก็บอกตรงครับภาคภูมิใจ
ครับพี่จูน ก็เป็น ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่พิเศษเนอะจากภาคการ์ตูนตอนนี้ได้มาพากย์ในตัวโฆษณาซึ่งถ้าทุกคนได้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนก็จะได้ยินเสียงพี่จูนเนี่ยอยู่ในนั้นด้วย
ครับผม ครับ ครับผม
sample นิดนึงนะไหมพี่จูนมันมันมันมีอะไรยังไงบ้างตอนนั้นเท่าที่จำได้
ถ้าเท่าที่พี่จำได้นี่อ่าแต่งเองเลยแล้วกัน
ได้
อ่า
พี่จูน
อย่าลืมเครื่องดื่มรสใหม่รสกอมุกอมุผลไม้รวมโออิชิ
ขอเสียงกับพี่จูนนะครับฟังแล้วอยากเดินไปเปิดมากินเลยพี่จูน
อุ้ยหอมมากหอมมากบอกเลยหอมมาก
<laughs> ผมต้องเรียนรู้จากพี่จูนเยอะจริงนะครับแม่พี่จูนมาครั้งเดียวเนี่ยเขาได้ทุกอย่างไปครบเลยแบบนี้ <laughs> ไม่ธรรมดาก่อนที่ไปถึงพี่กั๊บน้องแป้งพี่ปล่อยให้น้องแป้งพูดแค่นี้ไม่ได้แล้วน้องแป้งอยากจะขายของอะไรน้องแป้งขายได้เลยความพิเศษปกติน้องแป้งน้องแป้งก็เคยพากย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เคยพากย์การ์ตูนวันพีซเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
พากย์ตอนไหนพากย์ไหนยังไง
อ่าก็เป็นภาคของ One Piece Film Red ค่ะ
สองพันสิบเก้าอ๋อสองพันยี่สิบสอง
ใช่ค่ะ
เป็นตัวอะไรครับ
เป็นตัวอุตะค่ะ
sample ให้พี่ฟังนิดนึงได้ไหมจำได้ไหมพอจำได้ไหม
ได้ค่ะ
จำลองเหตุการณ์มาเลยก็ได้
ได้ค่ะ ในที่สุดก็ได้พบกัน อุตะเองนะ
อุตะลองเดินไปอุตะเดินไปหาลูฟี่หน่อยได้ไหมอุตะไปไปไปเจอบังเอิญไปเจอกับลูฟี่พอดีไปเดินไปเจอกับลูฟี่พอดีเออเอาแล้ว
หาเรื่องอีกแล้ว
<laughs> เอาลองเดินไปลองเดินไปสวัสดีสวัสดีเขาหน่อย
อ่ะ อ่ะมามา
สวัสดีนะลูฟี่
ยินดีมากเลยนะอุตะเราไม่ได้เจอกันนานเลย
<laughs> ดีเลยเอาขอเสียงปรบมือด้วย คือการพากย์พวกเนี้ยต่อให้พี่เขาใช้เสียงขั้นเทพไงมันต้องมีบทนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมาด้นสดกันแบบนี้ ถ้าพี่อยากตาม channel ของหนูพี่ไปได้ที่ไหนอะ
ที่ช่อง ZBING ค่ะ Z B I N G Z ค่ะ ก็ตามได้ที่ช่อง YouTube ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวจะได้ไปตามดูกันนะครับ สุดท้ายแล้วมาที่คุณกลัฟบ้างดีกว่า
ครับผม
นะครับ อยากถามเลยดีกว่าว่าตัวละครในวันพีซเนี่ยทุกตัวละครมันมีเสน่ห์หมดเลย
ครับ
พี่กลัฟชอบตัวไหนเป็นพิเศษ
โอ้โหผมก็ต้องชอบตัวที่เก่งที่สุดสิครับ
ลูฟี่
ลูฟี่แน่นอนครับผมตัวที่ผมใส่เสื้ออยู่นี่เลยครับผม
นี่ แต่เอาจริงๆอ่ะคุณมีความเป็นลูฟี่เหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่า character ของตัวลูฟี่เนี่ยเขาจะมีความกวนๆเหมือนเหมือนเหมือน
ใช่
character ตัวผมเหมือนกันถ้าแบบผมอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยผมก็จะมีความกวนในระดับหนึ่งแหละแล้วก็จะมีความสนุกสนานเฮฮารักเพื่อนค่อนข้างจะคล้ายลูฟี่ครับผม
เนาะ ครับ เนาะพี่กัฟเหมือนลูฟี่ไหมพี่กัฟยืดได้ไหมยืดแขนยืดดิโอ้โหยืดได้ขึ้นมานี่ช็อกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปยืดออกมานะกัฟนะไม่เอานะ แล้วพี่ก้อยได้พูดถึงรสชาติใหม่ไปนะครับกับรสโกหมูโกหมูนี่แหละ
ครับผม โอ้ต้องบอกเลยว่าอร่อยมาก
ชิมแล้ว เล่าให้เราฟังหน่อยรสชาติมันสดชื่นมันเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็รสชาติโกมุโกมุเนี่ยก็คือเป็นผลของลูฟี่เนาะที่ลูฟี่เนี่ยเขากินไปนะครับผมรสชาติในตัวของโออิชิเนี่ยก็จะมีความเป็นผลไม้รวมครับผมคือกินแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นเนี่ยแหละครับผมอร่อยมากอยากให้ทุกคนไปลองชิมกันครับ
ครับ เรียกว่าทานในทุกโอกาสสดชื่นแน่นอน
กินแล้วแขนยืด
อ่าแข็งแรงแน่นอนนะครับ พี่กัฟช่วยฝากเพิ่มเติมหน่อยถึงโปรโมชั่นแคมเปญโออิชิ X กับ One Piece ครั้งนี้ครับ
ได้เลยครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ โออิชิ Club นะครับผมก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแต่ถ้าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราส่งชิงโชคเนี่ยเราต้องส่งไปทั้งฝาใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคือเราแค่เอาฝามาแล้วกรอกโค้ดลงในแอปพลิเคชันแค่นี้นะครับก็ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษได้มากมายแล้วครับผม
ใช่ ง่ายขึ้นเลยรวมถึงนะครับ อย่าลืมโลก One Piece ผ่านโลก เออาร์
อืม
นะครับ ในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
โอเค สุดท้ายแล้วพี่โจ้ครับ ในฐานะที่เป็นอีกหนึ่งแฟนพันธุ์แท้ อยากจะฝากอะไรสำหรับแฟนๆ ของโออิชิแล้วก็แฟนๆ ของ One Piece หน่อยไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าเราเราเห็นโออิชิร่วมงานกับทางวันพีซมา
อืม
เรื่อยๆเนืองๆนะฮะผมเลยรู้สึกว่าก็เป็นเกียรติมากๆที่วันนี้ก็ได้พูดขึ้นมาพูดคุยเรื่องวันพีซที่นี่ในเวทีของโออิชิ
ครับ ซึ่งจริงๆ พี่โจทำเป็นพอดแคสต์ของ Salmon อยู่แล้วด้วย
อ๋อใช่ครับทุกวันนี้ก็คือทำทำพอดแคสต์กับแซลมอน
ใช่ไหมฮะก็ตาม ตามไปฟังพี่โจในนั้นได้
ไปฟังกันได้ครับ
มีเรื่องของวันพีซด้วยไหมที่เราคุย
มีเรื่องของวันพีซบ้างเป็นบาง episode ครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
มีพูดถึงเหมือนกันก็อยากฝากไว้ด้วยครับผม
ครับผม
ครับ
พี่จุนครับมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายหน่อยไหมครับ
อ่ะก็ต้องฝากโออิชิและการ์ตูนวันพีซนะครับ
ครับ
ทั้งสองอย่างเลยทั้งมังงะและอนิเมะนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มโออิชิทุกๆรสที่ X One Piece ในครั้งนี้นะครับ แต่ถ้าหมดโปรโมชั่นตรงนี้แล้วก็อุดหนุนกันต่อไปนะครับผม
ครับ อ้าวแน่นอนครับ แน่นอนขอเสียงปรบมือให้กับแขกคนพิเศษเราทั้งสี่ท่านเลยนะครับผม ขอบคุณมาก